ดิฉันประทับใจน้ำ merris จากประสบการณ์จริงกับตัวเองค่ะ และคนในครอบครัว เพราะคุณแม่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ปกติแล้วคุณแม่ต้องกินยากรดไหลย้อนทุกวันนะคะ วันละ1 เม็ดดิฉันให้คุณแม่ทานน้ำ merris ไปประมาณ4 ขวดค่ะ และบอกคุณแม่ว่าเป็นยังไงถามคุณแม่ว่าเป็นยังไงบ้าง คุณแม่แบบบอกว่ามันก็รู้สึกดีนะพอดื่มไปแล้วรู้สึกสดชื่น ไม่ค่อยแน่น ไม่ค่อยร้อนคอ ก็เลยบอกแม่ว่า คุณแม่ลองทาน คุณแม่ทานต่อ แล้วคุณแม่ไม่ต้องกินยาดูซิว่ามันจะมีอาการหรือว่ามันจะเป็นอะไรไหมพอขวดที่ 5ที่ 6ที่ 7คุณแม่ทานไป คุณแม่ไม่ได้ทานยานะคะ คุณแม่บอกอุ้ยดีมากเลย ตอนนี้แม่ไม่ต้องกินยาแล้ว แม่รู้สึกดีและไม่ค่อยแน่นหน้าอก และนอนหลับสบายกินข้าวได้ ดิฉันเลยประทับใจในสินค้าด้วยผลลัพธ์ของตัวเอง แล้วก็เข้ามาศึกษาเพื่อเรียนรู้ในการทำธุรกิจกับน้ำเมอริส